คุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่งที่กรุงเทพ อากาศร้อนอบอ้าว ฝุ่นจากถนนลอยฟุ้งผ่านหน้าต่างเข้ามา คุณดื่มกาแฟหนึ่งถ้วย กินข้าวเหนียวผัดหนึ่งจาน แล้วรีบวิ่งไปทำงานทั้งวันในห้องแอร์ พอตกเย็น คุณรู้สึกคอแห้ง หายใจลำบาก ราวกับว่าปอดกำลังส่งเสียงร้อง เพราะสารพิษสะสม นี่คือเรื่องราวของพวกเราหลายคนในประเทศไทย ที่ชีวิตเร่งรีบ และพฤติกรรมการกินที่ไม่สมดุลกำลังทำลายปอดของเราอย่างเงียบๆ แต่ไม่ต้องกังวล วันนี้เราจะแบ่งปันเคล็ดลับธรรมชาติที่ทำได้ง่าย ๆ โดยใช้วัตถุดิบที่คุ้นเคยในครัวไทย เพื่อทำความสะอาดปอด และเสริมสร้างสุขภาพ คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงสุขภาพของคุณหรือยัง มาสำรวจกัน และอย่าลืมกดไลค์เพื่อสนับสนุนช่องนี้
คนทำงานตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงดึกดื่นท่ามกลางอากาศที่เต็มไปด้วยฝุ่นและกลิ่นของอาหารทอด ทุกวันพวกเขารู้สึกหายใจไม่ออก ไอแห้งและเหนื่อยล้าตลอดเวลา วันหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งแนะนำให้พวกเขารู้จักสูตรชาสมุนไพรนี้ ด้วยเพียงใบมะกรูดจากสวนหลังบ้าน ขิงจากตลาดและน้ำผึ้งเล็กน้อย พวกเขาก็เริ่มดื่มชานี้ทุกเช้า หลังจากผ่านไป2 สัปดาห์ พวกเขาสังเกตเห็นว่าอาการไอตอนกลางคืนหายไป หายใจสะดวกขึ้น และสามารถทำงานได้ตลอดวันโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า จากที่เคยกังวลเรื่องสุขภาพอยู่เสมอ พวกเขากลายเป็นแรงบันดาลใจ แบ่งปันสูตรนี้กับเพื่อนและครอบครัว คุณอยากเป็นคนที่ดีขึ้นเหมือนพวกเขาไหม
1. ทำไมปอดของคุณถึงต้องได้รับการทำความสะอาด ในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพหรือเชียงใหม่ หมอกควันและมลพิษทางอากาศกลายเป็นส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตประจำวัน คุณรู้หรือไม่ว่าทุกวัน ปอดของเราต้องทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพื่อกรองอากาศมากกว่า 10,000 ลิตร ซึ่งเทียบเท่ากับการเติมสระว่ายน้ำขนาดเล็ก ในอากาศนั้นประกอบด้วย PM 2.5 ซึ่งเป็นอนุภาคขนาดเล็กที่สามารถแทรกซึมลึกเข้าไปในปอด ไอเสียรถยนต์จากถนนที่พลุกพล่านอย่างสุขุมวิทหรือเชียงใหม่ในบาซาร์และสารพิษในสิ่งแวดล้อม เช่น สารเคมีจากโรงงาน หรือควันจากการเผาขยะ ศัตรูที่มองไม่เห็น เหล่านี้สะสมอยู่ในปอด ทำให้ปอดต้องทำงานหนักขึ้น เหมือนกับเครื่องฟอกอากาศที่อุดตันด้วยฝุ่น
แต่ไม่ใช่แค่สภาพแวดล้อมภายนอกเท่านั้นที่ทำลายปอด พฤติกรรมการกินและการใช้ชีวิตของเราในประเทศไทยก็มีส่วนเช่นกัน ลองนึกถึงอาหารที่คุ้นเคย เช่น ส้มตำทอดกรอบที่ตลาดนัด ข้าวเหนียวปิ้งหวานหวานหลังเลิกงาน หรืออาหารริมทางมันๆ อย่างหมูปิ้งและไก่ย่าง อาหารเหล่านี้แม้จะอร่อย แต่มักขาดผักใบเขียวและใยอาหาร ทำให้ร่างกายกำจัดสารพิษได้ยาก เมื่อสารพิษสะสม ปอดจะต้องทำหน้าที่ทำความสะอาดมากขึ้น นำไปสู่ภาวะทำงานหนักเกินไป ผลที่ตามมาคือ คุณจะเริ่มมีอาการไอแห้งๆ อย่างต่อเนื่อง หายใจลำบากเมื่อขึ้นบันได อ่อนเพลียเรื้อรัง และอาจมีความเสี่ยงต่อโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง เช่น โรคหอบหืด หลอดลมอักเสบ หรือที่ร้ายแรงกว่านั้น คือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง COPD องค์การอนามัยโลกระบุว่ามลพิษทางอากาศเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรมากกว่า 7 ล้านคนในแต่ละปี และประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบจาก PM 2.5 มากที่สุด
ลองนึกภาพวันธรรมดาของคุณ เช้าตรู่ คุณตื่นขึ้นมาในอพาร์ตเมนต์ในกรุงเทพ เปิดเครื่องปรับอากาศเพื่อหลีกเลี่ยงอุณหภูมิภายนอก 35 C คุณทานอาหารเช้าพร้อมกับกาแฟหนึ่งแก้ว และข้าวต้มจานหนึ่งที่ซื้ออย่างรีบร้อนจากแผงลอยริมถนน ตลอดทั้งวัน คุณทำงานในออฟฟิศที่เย็นและติดแอร์ ซึ่งอากาศแห้งทำให้เยื่อบุจมูกและลำคอสูญเสียความชุ่มชื้นตามธรรมชาติ พอตกเย็น คุณจะรู้สึกคันคอ หายใจลำบาก และร่างกายรู้สึกเฉื่อยชาราวกับเพิ่งวิ่งมาราธอนมา พฤติกรรมเหล่านี้ เช่น การนั่งในห้องแอร์นานเกินไป การออกกำลังกายไม่เพียงพอ การไม่ฝึกหายใจเข้าลึกๆ ล้วนลดความสามารถในการทำความสะอาดตัวเองของปอด ปอดของคุณเปรียบเสมือนภารโรงที่ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย โดยไม่ได้พักผ่อนหรือบำรุงรักษา คุณรู้ตัวหรือไม่ว่าคุณกำลังละเลยวีรบุรุษผู้เงียบงันคนนี้โดยไม่ได้ตั้งใจ
แล้วทำไมต้องทำความสะอาดปอดล่ะ เพราะปอดที่แข็งแรงไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณหายใจได้สะดวกขึ้นเท่านั้น แต่ยังเป็นรากฐานของร่างกายที่เปี่ยมไปด้วยพลังอีกด้วย ปอดที่สะอาดช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยให้คุณต่อสู้กับหวัด การติดเชื้อทางเดินหายใจ และอาการอ่อนเพลียเรื้อรัง ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในช่วงฤดูฝนของประเทศไทย ปอดที่แข็งแรงยังช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้น รู้สึกดีขึ้น และแม้กระทั่งผิวพรรณที่ดีขึ้นด้วยความสามารถในการกำจัดสารพิษได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณต้องการเพลิดเพลิน เช่น การเดินเล่นในสวนลุมพินี การนั่งสมาธิที่วัดโพธิ์ หรือเพียงแค่เพลิดเพลินกับมื้ออาหารกับครอบครัว โดยไม่ถูกรบกวนด้วยอาการไอหรือหายใจไม่ออก การดูแลปอดของคุณเป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้คุณรักตัวเองและคนรอบข้าง คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าลมหายใจที่อ่อนโยนเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น
แต่จะทำความสะอาดปอดของคุณอย่างเป็นธรรมชาติ ปลอดภัย และสอดคล้องกับวิถีชีวิตแบบไทยได้อย่างไร ไม่ต้องกังวล เราจะเปิดเผยสูตรง่ายๆ โดยใช้วัตถุดิบที่คุ้นเคยในครัวไทย ตั้งแต่ใบมะกรูดหอมๆ ไปจนถึงขิงรสเผ็ด นี่ไม่ใช่แค่ยา แต่ยังเป็นนิสัยง่ายๆ ที่ปรับใช้กับชีวิตที่ยุ่งวุ่นวายของคุณ พร้อมค้นพบเคล็ดลับนี้หรือยัง อ่านต่อเพื่อดูวิธีทำ
2. เคล็ดลับธรรมชาติจากครัวไทย เราจะใช้วัตถุดิบที่คุ้นเคยในทุกครัวไทย ได้แก่ ใบมะกรูด ขิงมะนาว และน้ำผึ้ง ส่วนผสมเหล่านี้ไม่เพียงแต่หาได้ง่ายในตลาดไทยเท่านั้น แต่ยังถูกนำมาใช้ในยาแผนไทยมานานหลายศตวรรษอีกด้วย มาค้นพบกันว่าใบมะกรูดช่วยทำความสะอาดปอดและเสริมสร้างสุขภาพได้อย่างไร
ส่วนผสมสำหรับเตรียมใบมะกรูด 6-8 ใบ ใบมะกรูดพบได้ในสวนไทยทุกแห่ง ตั้งแต่เชียงรายไปจนถึงภูเก็ต ใบมะกรูดมีน้ำมันหอมระเหยลิโมนีนะและฟลาโวนอยด์ซึ่งช่วยลดการอักเสบ บรรเทาอาการเจ็บคอ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ขิงสด 10 กรัม ขิงเป็นยาที่ขาดไม่ได้ในอาหารไทย ตั้งแต่ต้มยำไปจนถึงชาสมุนไพร ขิงมีฤทธิ์อุ่น ช่วยลดการอักเสบ กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต และช่วยให้ปอดกำจัดสารพิษ น้ำมะนาวครึ่งลูก มะนาวไทย ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองหรือสีเขียว ล้วนอุดมไปด้วยวิตามินซีและกรดซิตริก ซึ่งช่วยขับเสมหะและเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน น้ำผึ้งป่า 1 ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้งจากเชียงใหม่หรืออุบลราชธานี ไม่เพียงแต่มีรสหวานเท่านั้น แต่ยังมีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรีย ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ และลดอาการไอ
วิธีทำเตรียมส่วนผสม ล้างใบมะกรูด 6-8 ใบ ใต้น้ำไหลเพื่อขจัดสิ่งสกปรก หั่นใบมะกรูดเป็นเส้นบางๆ หรือบดเบาๆ เพื่อให้น้ำมันหอมระเหยออกมา ปอกเปลือก ขูด หรือหั่นขิงเป็นชิ้นบางๆ คั้นน้ำมะนาวครึ่งลูก แล้วเตรียมน้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะ ต้มชาสมุนไพร ใส่น้ำ 300 มิลลิลิตร ลงในหม้อใบเล็ก ใส่ใบมะกรูดและขิงที่เตรียมไว้ ต้มด้วยไฟแรง จากนั้นลดไฟลง เคี่ยวประมาณ 10-12 นาที เพื่อให้สารอาหารระเหยออกมา การชงชาปิดไฟ ปิดฝาหม้อ แล้วชงชาต่ออีก 10 นาที วิธีนี้ช่วยให้น้ำมันหอมระเหยจากใบมะกรูดและขิงผสมผสานกันอย่างลงตัว ทำให้เกิดกลิ่นหอมเฉพาะตัวของสมุนไพรไทย กรองและใส่ส่วนผสม ใช้กระชอนแยกกากออก เทชาลงในถ้วย เมื่อชายังอุ่นอยู่ประมาณ 40-50 ซี ให้เติมน้ำมะนาวและน้ำผึ้ง คนให้เข้ากัน ควรดื่มชาขณะที่ยังอุ่นอยู่เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด
วิธีใช้ดื่ม 1 ถ้วย 250 มิลลิลิตร ในตอนเช้าขณะท้องว่าง และ 1 ถ้วยในตอนบ่าย หากมีอาการไอหรือหายใจลำบาก ให้ดื่มเพิ่มอีก 1 ถ้วยในตอนเย็น ทำเช่นนี้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ เป็นเวลา 1 เดือน เพื่อสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลง จุดตรวจสอบ ใบมะกรูดควรมีสีเขียวเข้มสด ไม่เหี่ยว ขิงต้องมีกลิ่นหอมเผ็ดร้อน ห้ามใช้ขิงแก่ที่ฟูนุ่ม หลังจากชงแล้ว ชาจะมีกลิ่นหอมสมุนไพรที่น่ารื่นรม ไม่รุนแรงเกินไป หากรู้สึกว่าชาแรงเกินไป ให้เจือจางด้วยน้ำอุ่น 50 มิลลิลิตร
3. ประโยชน์ดีๆ และวิธีการรักษานิสัยนี้ ชาสมุนไพรนี่มีประโยชน์แต่ช่วยทำความสะอาดปอดเท่านั้น ข้อมูลเพิ่มเติม ข้อมูลเพิ่มเติม ชาเขียวไม่เพียงแต่ทำความสะอาดปอดเท่านั้น แต่ยังเป็นของขวัญจากธรรมชาติที่นำคุณประโยชน์มากมายมาสู่ร่างกายและจิตใจของคุณ ลองจินตนาการถึงการจิบชาอุ่นๆ แต่ละครั้งที่มีกลิ่นหอมของใบมะกรูด รสเผ็ดของขิง ความสดชื่นของมะนาว และรสหวานของน้ำผึ้งที่เป็นยาธรรมชาติที่ช่วยให้รู้สึกมีสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก ชานี่ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องดื่ม แต่ยังเป็นนิสัยในการดูแลสุขภาพที่ใครก็ตามในประเทศไทย ตั้งแต่แผงขายของริมถนนที่ตลาดนัดจตุจักรไปจนถึงพนักงานออฟฟิศในสีลม ก็สามารถนำไปใช้ได้อย่างง่ายดาย เรามาสำรวจคุณประโยชน์ที่น่าทึ่งและวิธีรักษานิสัยนี้ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงและกระฉับกระเฉงกันดีกว่า
ประโยชน์ของชาสมุนไพร การทำงานทำให้ปอดสะอาดและเพิ่มภูมิคุ้มกัน ใบมะกรูดและขิงมีสารต้านแบคทีเรียและต้านการอักเสบของสาหร่าย ลิโมนีนาอะโมนิน ขิง ใบมะกรูดและขิงมีสารต้านแบคทีเรียและต้านการอักเสบตามธรรมชาติ เช่น ลิโมนีนะและขิง สารประกอบเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นหน่วยทำความสะอาดปอด ช่วยกำจัดสารพิษ ขับเสมหะ และลดการระคายเคืองในทางเดินหายใจ มีประโยชน์อย่างยิ่งในช่วงฤดูฝนของประเทศไทย ซึ่งอากาศชื้นอาจทำให้เกิดปัญหาต่างๆได้ง่าย เช่น หวัดไอแห้ง หรือเจ็บคอ หลังจากดื่มชาเพียง 5-7 วัน คุณจะรู้สึกว่าหายใจสะดวกขึ้น แน่นหน้าอกน้อยลง และร่างกายสดชื่นมีชีวิตชีวา ยิ่งไปกว่านั้น น้ำชายังอุดมไปด้วยวิตามินซี ผสานกับสารต้านอนุมูลอิสระในน้ำ ช่วยสร้างเกราะป้องกันร่างกายจากแบคทีเรียและไวรัส โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่อากาศแปรปรวนในกรุงเทพหรือเชียงใหม่ ชาแก้เจ็บคอโฮมเมดบรรเทาอาการเจ็บคอและช่วยให้นอนหลับสบาย
คุณเคยมีอาการเจ็บคอในตอนเช้าหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากรับประทานอาหารทอดมากเกินไป เช่น ไก่ทอดหรือเนื้อย่าง น้ำในชานี้ทำหน้าที่เป็นสารบรรเทาอาการตามธรรมชาติ เคลือบเยื่อบุคอ ช่วยลดอาการระคายเคืองและอาการไอเรื้อรัง ในขณะเดียวกัน ใบมะกรูดยังมีสรรพคุณในการระงับประสาทอ่อนๆ ช่วยให้คุณผ่อนคลายและหลับสนิทได้อย่างง่ายดาย การนอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มอิ่มไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณรู้สึกตื่นตัวมากขึ้น แต่ยังช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูเซลล์และเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ลองดื่มชาอุ่นๆ สักถ้วยก่อนนอน คุณจะประหลาดใจที่ตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่น และมีพลังราวกับว่าเพิ่งไปนั่งสมาธิที่วัดอรุณมา
เพิ่มพลังงานอารมณ์ เพิ่มพลังและปรับอารมณ์ ในชีวิตที่วุ่นวายในประเทศไทย ตั้งแต่การเบียดเสียดกันบนรถไฟฟ้า BTS ในกรุงเทพไปจนถึงการขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อฝ่าฝูงชนบนท้องถนนที่พลุกพล่านในภูเก็ต ร่างกายของคุณอาจเหนื่อยล้าได้ง่ายและอารมณ์เครียด ชาสมุนไพรนี้ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตด้วยคุณสมบัติอันอบอุ่นของขิง พร้อมทั้งมีสารต้านอนุมูลอิสระจากมะนาวและน้ำผึ้ง ช่วยให้ร่างกายกำจัดสารพิษได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้คือ คุณจะรู้สึกเบาสบาย มีทัศนคติที่ดี และพร้อมที่จะเพลิดเพลินกับช่วงเวลาเล็กๆ น้อยๆ เช่น การเดินเล่นตลาดกลางคืน หรือพูดคุยกับครอบครัว การศึกษาบางกรณีแสดงให้เห็นว่าขิงและมะนาวช่วยลดความเครียด ช่วยให้คุณจัดการกับความกดดันในการทำงานหรือในชีวิตได้ง่ายขึ้น เคล็ดลับการล้างปอดแบบธรรมชาติง่ายๆ แต่ได้ผลดีเยี่ยม แรงบันดาลใจจากครัวไทย
ด้วยส่วนผสมที่คุ้นเคยเพียงไม่กี่อย่าง เช่น ใบมะกรูด ขิง มะนาว และน้ำผึ้ง คุณก็สามารถดูแลปอด เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และมีสุขภาพดีขึ้นได้ทุกวัน ลองทำสูตรนี้ตอนนี้แล้วคุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของคุณ คุณเคยใช้ใบมะกรูดในอาหารหรือเครื่องดื่มของคุณบ้างไหม แสดงความคิดเห็นและแบ่งปันประสบการณ์ของคุณ หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพใหม่ๆ ต่อไป